minthorror มิ้นจัง อย่าลืมกด subscribe กดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้มิ้นด้วยนะคะ
ยุ้ยหญิงสาวที่กำลังเบื่อหน่ายกับบ้านเช่าหลังใหม่กลางป่ากลางดงที่ยุ้ยเธอย้ายมาอยู่ที่นี่เนื่องจากเธอแต่งนิยายส่งสำนักพิมพ์ไม่ออกทำให้ผู้จัดการของเธอลองมาเช่าบ้านกลางป่ากลางดงให้กับยุ้ยอยู่ดูเผื่อความเงียบสงบจะทำให้เธอคิดนิยายเรื่องใหม่ออก แต่บ้านใหม่หลังนี้มันก็มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งที่ทำให้ยุ้ยเธอรู้สึกเบื่อหน่ายเอามากๆนั่นก็คือน้ำที่ไหลออกมาจากก๊อก มันมีสีขุ่นเป็นสีน้ำตาลของขี้โคลนตลอดเวลานะสิ โอ้ยจะอะไรนักหนาเนี่ยจะขุ่นตลอดเวลาเลยหรือไงกันยะแบบนี้มีหวังฉันไม่ได้อาบน้ำตัวเน่ากันพอดี ยุ้ยเธอรู้สึกหัวเสียเอามากๆเรื่องน้ำประปาจนยุ้ยเธอหมดความอดทน เลยเดินออกจากบ้านไปที่หนองน้ำแถวแถวบ้านก่อนที่จะค่ำแล้วจะมองอะไรไม่เห็น เมื่อมาถึงหนองน้ำแถวบ้าน ยุ้ยก็ลงไปอาบน้ำในหนองน้ำที่ใสและน่าอาบกว่าน้ำประปาในบ้านเธอทันที อย่างน้อยหนองน้ำนี่น้ำก็ใสกว่าน้ำประปาที่บ้านบ้าๆนั่นแหละน่า ลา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  แต่แล้วก็มีเสียงบางอย่างเสียงดังลอยมาตามลม เสียงนั้นมันดังคล้ายกับเสียงไซเรนเตือนภัย แต่ยุ้ยก็คิดว่าคงไม่น่าใช่เพราะเสียงนั้นมันดังไม่นานมันก็เงียบไป หลังจากนั้นยุ้ยเธอจึงรีบอาบน้ำและรีบกลับบ้านทันที ก่อนที่ยุ้ยเธอจะมานั่งแต่งนิยายของเธอต่อเอาเป็น แต่งเรื่องความรักแล้วกัน เนื้อเรื่องประมาณว่า นางเอกเข้ามาอาศัยอยู่ในป่าแล้วก็บังเอิญไปพบเจอพระเอกในป่าเข้าประมาณนี้ดีกว่า ในระหว่างค่ำคืนที่เงียบสงัดณบ้านหลังเล็กใจกลางป่าในระหว่างที่ยุ้ยกำลังแต่งนิยายอย่างขมักเขม้นอยู่นั้น จู่ๆเสียงนั้นซึ่งเป็นเสียงเดียวกันกับหนองน้ำมันก็ลอยมาอีกแล้ว ทำเอายุ้ยรู้สึกขนลุกซู่และหยุดแต่งนิยายของเธอก่อนในทันที เสียง เสียงอะไรกัน ทำไมเสียงมันฟังดูน่ากลัวจังเลยอะ และเสียงนั้นมันก็ดังใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามาราวกับว่าตอนนี้เสียงนั้นอยู่ห่างจากบ้านของยุ้ยไม่มากแล้ว ยุ้ยคิดว่ามันคงไม่ใช่เสียงไซเรนตามลำโพงแบบที่เธอคิดไว้ในตอนแรกแล้วล่ะ เพราะเสียงนั้นมันดังใกล้เข้ามาแบบแปลกๆ แสดงว่าเสียงนั้นมันกำลังเคลื่อนที่ได้ มันจะต้องเป็นเสียงของตัวอะไรสักอย่างแน่ๆ ด้วยความกลัวยุ้ยจึงรีบปิดไฟในบ้านทั้งหลัง และแสงสว่างทุกอย่าง และยุ้ยก็มานั่งขดตัวอยู่ในความมืด แล้วเธอก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของบางสิ่งบางอย่าง กำลังเดินมาตรงบ้านหลังน้อยของยุ้ย ใคร ใครกัน ใครกำลังเดินมาทางนี้กันน่ะ ดึกๆแบบนี้ ใครจะเดินมาแถวนี้เนี่ย และเสียงร้องดังคล้ายไซเรน ก็ดังขึ้น ทำให้ยุ้ยตกใจมาก เพราะเสียงมันอยู่ตรงบ้านของยุ้ยแล้วในตอนนี้ ณ วินาทีนั้นถึงยุ้ยจะกลัวมาก แต่ด้วยความสงสัย ยุ้ยเลยแอบส่องดูผ่านบานหน้าต่างของบ้าน และยุ้ยก็พบกับตัวประหลาดขนาดใหญ่ มันสูงเอามากๆ มันมีลักษณะเหมือนเปรตไม่มีผิด แต่แปลกที่ว่าช่วงหัวของมันมีลักษณะคล้ายกับท่อน้ำขนาดใหญ่ มันยืนอยู่หน้าบ้านของยุ้ยสักพักก่อนที่จู่ๆมันจะส่งเสียงร้องออกมาเสียงดัง ซึ่งเป็นเสียงเดียวกันกับที่ยุ้ยเธอได้ยินตั้งแต่ตอนอาบน้ำนั่นล่ะค่ะ จนทำเอายุ้ยสะดุ้งตกใจมากเมื่อมันแผดเสียงร้องออกมา <laughs> ตัว ตัวประหลาดอะไรกันเนี่ย น่ากลัวชะมัดเลย ไปสักทีสิยะ จะยืนหาหอยอะไรอยู่แถวบ้านคนอื่นนานขนาดนี้กันเนี่ย และเหมือนว่าเจ้าตัวประหลาดมันจะได้ยินสิ่งที่ยุ้ยคิด เพราะมันเดินจากไปทันที ทำเอายุ้ยรู้สึกโล่งใจเป็นอย่างมาก แน่นอนว่ายุ้ยเธอไม่รอช้า รีบเก็บเสื้อผ้าเก็บข้าวของ เพื่อจะย้ายออกจากบ้านหลังนี้ในทันที ในเช้าวันต่อมายุ้ยได้โทรไปหาผู้จัดการส่วนตัวของเธอ และได้เล่าเรื่องสัตว์ประหลาดที่เจอให้ผู้จัดการของเธอฟัง แต่ดูเหมือนว่าผู้จัดการของยุ้ยจะไม่เชื่อเรื่องที่เธอเล่าให้ฟังเอาเลย พี่ว่ายุ้ยน่าจะฝันไปแล้วมั้ง นี่มันปี สองพันยี่สิบ แล้วนะยุ้ย สัตว์ประหลาดอะไรกันเพ้อเจ้อน่ะ ยุ้ยพูดจริงนะพี่ ยุ้ยไม่อยู่บ้านนี้แล้วนะ ยังไงพี่ก็ต้องส่งคนมารับยุ้ยวันนี้เลยนะ ไม่งั้นยุ้ยจะฟ้องแม่นะ ว่าพี่บังคับให้ยุ้ยมาอยู่กลางป่าในที่ที่อันตรายแบบนี้น่ะ ใจเย็นๆนะจ๊ะน้องยุ้ย โอเคโอเค พี่จะรีบให้คนไปรับยุ้ยเลย น่าจะไปถึงช่วงเย็นๆหน่อยนะ ยังไงยุ้ยก็เก็บข้าวของรอพี่เลยแล้วกัน หลังจากยุ้ยวางสายจากผู้จัดการเสร็จ เธอก็นั่งรอด้วยความกังวลใจ ตั้งแต่เช้า จนตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้ว แต่คนที่ผู้จัดการส่งมารับเธอก็ยังมาไม่ถึงสักที ด้วยความใจร้อน ยุ้ยจึงลองโทรไปถามที่เบอร์คนที่ผู้จัดการใช้ให้มารับเธอ นี่ ฉันรอนานแล้วนะ นี่ก็จะค่ำแล้ว ทำไมถึงยังไม่มาสักทีล่ะเนี่ย ขอโทษด้วยนะครับ พอดี พอมาถึงทางเข้าป่าแล้ว มันดันมีต้นไม้ล้มขวางทางรถอยู่ ทำให้ผมยังเข้าไปในป่าในตอนนี้ไม่ได้นะครับ อะไรนะ แล้วแบบนี้ฉันจะทำยังไงล่ะเนี่ย ตอนนี้ผมคุยกับชาวบ้านแถวนี้แล้ว เขาบอกว่าพรุ่งนี้เช้าจะมีรถยกมาเอาต้นไม้ออกจากถนนให้นะครับ ถึงจะเข้าไปได้ เมื่อยุ้ยเธอได้ยินดังนั้น ก็ช็อกไปในทันที นี่แสดงว่า คืนนี้เธอจะต้องอยู่ที่บ้านหลังนี้ต่ออีกคืนงั้นหรอ แล้วไอสัตว์ประหลาดนั่น มันจะมาหาเธออีกหรือเปล่าเนี่ย และในค่ำคืนนั้นก็เป็นอีกคืนที่ยุ้ยเธอนอนไม่หลับเพราะกลัวว่าสัตว์ประหลาดนั้นมันจะมาอีกครั้ง และมันก็เป็นแบบที่ยุ้ยคิด เธอได้ยินเสียงร้องของมันดังมาแต่ไกล จนมันมาหยุดที่บ้านของยุ้ยเหมือนเมื่อวานเป๊ะเลย ยุ้ยจึงพยายามอยู่เงียบๆเข้าไว้ แต่แล้วในตอนนั้นเองเสียงมือถือของยุ้ยก็ดังขึ้นมาเสียงดัง เป็นพี่ผู้จัดการนั่นเองที่โทรเข้ามา ทำเอาเจ้าเปรตหัวท่อรู้ทันทีว่ามีคนอยู่ภายในบ้าน มันจึงพยายามใช้เท้าเตะใส่ตัวบ้านเสียงดังอย่างแรงทันที เอ้ย ไอ้ผู้จัดการบ้า จะโทรมาทำไมตอนนี้เนี่ย ตาย ตายแน่ๆเลยทีนี้ แน่นอนว่าเมื่อเปรตมันทุบบ้านไม่หยุดสักที ยุ้ยจึงคิดว่าถ้าปล่อยให้มันทุบบ้านไปนานๆแบบนี้ บ้านต้องพังลงมาแน่ๆ เธอเลยตัดสินใจรีบวิ่งหนีออกมาทางหน้าต่างทันที และเจ้าเปรตหัวท่อ มันก็เห็นยุ้ยที่วิ่งออกมาจากบ้าน มันจึงพยายามวิ่งไล่เธอ <laughs> ไอ้ ไอ้เปรตบ้า ตามมาทำไมกันเนี่ยยุ้ยเธอวิ่งไม่คิดชีวิตเพื่อหนีเอาตัวรอดจากเปรตหัวท่อให้ได้ ส่วนมันก็ไล่ตามเธอไม่ลดละเลยล่ะ <laughs> นี่นี่แกจะพิศวาสอะไรฉันนักหนาเนี่ยไล่ตามมาไม่หยุดเลยนะ แกน่ะไม่ใช่สเปคฉันหรอกนะฉันน่ะชอบคนหล่อนะยะและยุ้ยก็ได้มาหลบอยู่ที่หลังต้นไม้ต้นใหญ่เพื่อหลบเปรตหัวท่อที่วิ่งไล่ยุ้ยก่อนที่มันจะผ่านเธอไปยุ้ยจึงคิดว่าแบบนี้น่าจะรอดแล้วยุ้ยเลยย้อนกลับไปที่บ้านเพื่อหลบซ่อนพอคิดว่ามันคงจะไม่ย้อนกลับมาที่นี่อีกเพราะมันคิดว่าเธอยังอยู่ในป่าอยู่ ยุ้ยเธอรอจนเช้าจนชายหนุ่มที่ผู้จัดการส่งมารับก็มาถึงและทันทีที่ยุ้ยเห็นเขาเธอก็ปิ๊งปิ๊งเขาในทันทีเพราะเขาหล่อโดนใจของยุ้ยมากเลยล่ะ
ผมขอโทษด้วยนะครับที่มารับช้าไปหน่อย
ถึงช้าก็ไม่เป็นไรหรอกนะน้องยุ้ยคนนี้รอได้เสมอว่าแต่ตัวเองอ่ะมีแฟนหรือยังจ๊ะถ้ายังโปรดรับน้องยุ้ยคนนี้ไว้พิจารณาสักคนนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บหลังจากนั้นสองเดือนต่อมาหนังสือนิยายของยุ้ยก็ได้ถูกวางจำหน่ายและก็ขายดีน่าดูโดยเธอใช้ชื่อเรื่องว่า รักนะนายหัวท่อเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหญิงสาวที่ได้เข้าไปพักในป่าและได้ไปพบเจอกับชายหนุ่มหน้าตาเหมือนท่อที่กำลังตามหารักแท้ก่อนที่ทั้งสองจะลงเอยกันด้วยการวิ่งไล่จับกันในคืนเดือนมืดทั้งคืนและก็จบจ้ะ
ดูคลิปวิดีโอจบแล้ว ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ก่อนใครด้วยนะคะ แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดถูกใจวิดีโอนี้ กับคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น หรือขอเรื่องผีที่อยากให้เรานำมาทำเป็นการ์ตูนได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยค่ะ